ข่าวดีแฟนกีฬาที่ถือบัตร ISIC โอกาสพิเศษสำหรับคุณมาถึงแล้ว สโมสรเชลซี มอบส่วนลดตั๋วทัวร์สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์สำรวจเบื้องหลังที่สงวนไว้เฉพาะนักเตะและทีมงานเท่านั้น บอกเลยว่า Exclusive สุดๆ สโมสรอาร์เซนอล ลดราคาตั๋วนักเรียนสุดคุ้ม พร้อมโอกาสเยี่ยมชมสนามเอมิเรตส์สเตเดียม สำหรับสโมสรเอเวอร์ตัน ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตั๋วเข้าชมสนามกูดิสันพาร์คในตำนาน เอาใจแฟนบาสกันบ้างกับ เอ็น บี เอ Stream สตรีมทุกแมตช์ เอ็น บี เอ ตลอดฤดูกาล ด้วยลีกพาสรายเดือนลดทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะชมถ่ายทอดสด หรือย้อนหลังก็จัดเต็มได้ทุกเกม สิทธิพิเศษแบบนี้รอทุกคนอยู่อีกมากมาย สมัครบัตร ISIC วันนี้แล้วรับสิทธิพิเศษจากสโมสรเชลซี อาร์เซนอล เอเวอร์ตัน และ เอ็น บี เอ อย่าลืมตรวจสอบเงื่อนไขโปรโมชั่นก่อนใช้งานนะ สนใจสมัครบัตร ISIC สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย